รถอีแตนมือสองครับผม เพิ่งได้มาครับคันนี้ ทรงสวยมากครับ ทรงสวยมาก อันนี้ผมติดตั้งเครื่องยนต์คูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับผม ตัวนี้ก็สิบห้าแรงครึ่งนะครับ มีไดสตาร์ทในตัวด้วยนะครับผมกุญแจแบตเตอรี่มีให้นะครับ ก็เป็นมือสองครับผม ยังไม่ได้ทำสีทำอะไรนะ อันนี้ก็เอามาฝาก เอฟ ซี ครับผม ท่านใดที่มองมองกันอยู่นะ เอามาก็มาทำคอกทำอะไรนะครับ เอาไว้ขนข้าว ขนมันขนยูคาได้หมดเลยครับผมตัวนี้ ทรงแบบนี้ก็ขึ้นลงง่ายครับผม เป็นคัสซีของ รถยนต์นะครับ คัสซีของรถยนต์ ยางก็เป็นยางขอบ อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ น่าจะขอบสิบสี่นะครับผม ขอบสิบสี่ครับผมหน้าหลังนะครับ ก็ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะครับอันนี้ผมก็มาทำหลังคานะครับใส่หลังคาก็ยังไม่ได้ทำสีนะ เก็บนู่นเก็บนี่นะครับผมก็ เกียร์นิสสันนะครับผมคัสซีของนิสสันนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมบรรทุกครับผมบรรทุก สองตันสามตันสบายๆครับผมตัวนี้เสริมแหนบเดินระบบไฟเรียบร้อยครับ นะเหลือเก็บสีอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ก็ถ่ายให้ชมก่อนนะครับเผื่อใครสนใจก็ ถ้าขายตามสภาพนี่ก็ขายอีกราคาหนึ่งถ้า ให้ทำสีก็จะอีกราคาหนึ่งนะ <laughs> พื้นเป็นพื้นเหล็กครับผมพื้นเหล็กนะครับ ก็ทำชุดราวฝาท้ายฝาข้างครับเปิดได้นะครับ ฝาท้ายก็เป็นเหล็กอย่างดีครับผมเหล็กอย่างหนาๆเลยนะครับ โครงสร้างของเขาก็อย่างดีนะครับตัวนี้ อ่ะเสริมแหนบมาเรียบร้อยครับทุกคน นี่แหนบนะครับหลายเส้นเลยนะ ครับนี่ บรรทุกนี่คือบรรทุกหนักได้เลยครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าโครงสร้างของเขานี่ทำมาค่อนข้างดีมากนะครับ <coughs> เช็คระบบไฟให้ผมระบบไฟ สตาร์ทกุญแจนะครับ สตาร์ทกุญแจเลยนะครับผม นี่ ชุดอ่า ลูกปืน ลูกปืนอ่ายึดเพลานะครับผมเป็นลูกปืนอย่างดีนะครับ ลูกปืนสองตัวเลยนะครับ อัดจระบีได้นะครับผมมูเล่ก็ ใช้มูเล่ห้านิ้วนะครับผมเครื่องยนต์นะครับก็ประมาณนี้ครับผมมีไดชาร์จมาให้ไดสตาร์ทในตัวของเครื่องยนต์นะครับ อืม ใครสนใจครับผมผมขายอยู่ที่ พร้อมเครื่องยนต์นะพร้อมเครื่องยนต์ ขายอยู่แปดหมื่นห้าครับผมแปดหมื่นห้านะครับ สภาพนี้แปดหมื่นห้านะ ไปทำสีนะครับยังไปทำสี ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับผมก็มีตำหนิ ฝั่งนี้หน่อยครับผมตรงแก้มนะครับผมน่าจะเจ้าของเดิมน่าจะไป ไปชนกับอะไรมาหรือเปล่านะยังไม่ได้เคาะนะฮะก็ ขายตามสภาพครับยิ่งแต่ไปทำราคาก็ยิ่งแพงขึ้นนะครับ นะแต่ว่ารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับโครงสร้างของเขานะครับผมแบตเตอรี่นะ ดิ อืม ระบบไฟใช้ได้ครับผมไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ แปดหมื่นห้าพันบาทครับผม จริงๆแต่ถ้าไปซื้อใหม่นี่ราคาได้แต่โครงนะฮะ ก็อันนี้ขายพร้อมเครื่องยนต์ครับผมแปดหมื่นห้านะครับผมก็ ก็สนใจยังไงก็มาพูดคุยกันได้ครับผมมาพูดคุยกันนะครับ เครื่องยนต์อ่า แซด ที นะครับ แซด ที Direct นะครับ คามูชิ Direct นะครับแรง สั่งได้นะครับตัวนี้เอา เปิดตัวกันไว้เท่านี้ก่อนนะ ใครสนใจก็โทรมาเลยครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ ร้านเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ เอาอีแตนมาให้โชว์กันนะฮะเผื่อใครชอบ เผื่อผ่านหูผ่านตาใครอยากจะเอาไปบรรทุกข้าวนะช่วงนี้นะครับทุกข้าวบรรทุกมันนะครับ มาดูได้ครับผมไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมเอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ